เป็นเรื่องของ ดี เอส ไอ ค่ะ
อืม
เขานะ ดี เอส ไอ ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ ยี่สิบห้า มกราคม
อืม
นะคะทางดี
ครับ
เอส ไอ โดยรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ ซึ่งตอนนี้ท่านรักษาราชการแทนอธิบดี ดี เอส ไอ
ครับ
พร้อมด้วยตัวแทนเจ้าของที่ดิน
อืม
เจ้าของที่ดินที่ว่านี้เขามีที่ดินเนื้อที่ สิบหก ไร่อยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง
ครับ
กทมนี่แหละ เข้าไปตรวจสอบพื้นที่
อะฮะ
นะคะ ลักษณะเป็นโกดังเก็บรถยนต์เก่าหลายคัน แล้วก็มีชิ้นส่วนรถยนต์อีกจำนวนมาก
อืม ครับ
เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเนื่องจากเจ้าของพื้นที่คนเดิมเป็นลูกหนี้
นั่นไง
แต่ไม่ชำระหนี้
อืม
ก็เลยไปเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้อง
ครับ
แล้วทีนี้ศาลเขาก็สั่งบังคับคดี
อืม
ทำให้คนใหม่เป็นผู้ครอบครองพื้นที่
ครับ
พอไปดูพื้นที่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ทำไมมันมีซากรถยนต์เยอะขนาดนี้อ่ะ
จริง ตอนนั้นผมเข้าไปดู
เป็นพันคันเลย
จริงตกใจมาก มีหลากหลายชนิดรถ หลากหลายยี่ห้อด้วยนะ
โอ้ ฝุ่นนี่เกาะเลยเนี่ยเนี่ยดูดูจากในไลฟ์นะ
เออ
ใครอยากดูมาดูในไลฟ์นะ
โอ้โฮ
คือพูดถึงนะ ถ้าเราแบบพูดถึงอู่รถอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขาเอารถมาซ่อม
อะฮะใช่
มันก็จะบรรยากาศนะ
<clears throat>
แต่อันนี้มันเหมือนแบบจอดทิ้งไว้ฝุ่นเครอะเกลอะกลังไปหมด มีทั้งรถที่ยังอยู่ในสภาพที่เหมือนจะ
อืม ครับ
ขับขี่ต่อได้ก็มีนะ
อืม
แล้วก็สภาพที่ถอดเป็นชิ้นส่วนก็มีนะ
ครับ
เออ นะคะ เขาคนที่เขาจะมาเป็นผู้ครอบครองรายใหม่อ่ะที่บอกว่าศาลเขาสั่งบังคับคดีแล้วอะนะเขาก็เลยแบบ
ครับ อืม
อืม เฮ้ย เกรงว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปโดนว่าเป็นรถยนต์ซากรถเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ
คือ มันจะมีปัญหา เพราะว่าไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของรถเนี่ย
ใช
มันมี่การโจรกรรมมาไหม หรือมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
เออ นำเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องหรือเปล่า เขาก็เลยไปร้องที่
ใช่
ดี เอส ไอ ว่าให้ช่วยมาตรวจสอบร่วมกับเขาหน่อย
ครับ อืม
ซึ่งท่านรักษาราชการเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าจากการตรวจสอบรถยนต์ที่เจ้าของเดิมทิ้งไว้มีทั้งหมดกว่า หนึ่งพัน คัน
ครับ
และอยู่ในสภาพเก่า
อืม
นะ พื้นที่บอกว่าแบ่งเป็นโฉนดทั้งหมด สาม แปลง รวม สิบหก ไร่
ครับ
ลักษณะเป็นอาคาร สอง ชั้น เป็นโกดังแบบใหญ่ๆเลย
ครับ
นะ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาทำสัญญาขอใบอนุญาตเช่าพื้นที่จากนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังตั้งแต่ปี ห้าสี่
อืม
แต่ช่วงปี หกสาม เจ้าของเช่าเดิมไม่ได้ต่อสัญญาหรือว่าไม่ได้ชำระเงินตามเงื่อนไขนั่นแหละ
ครับ
ก็เดี๋ยว ดี เอส ไอ เขาจะประสานกรมศุลกากรค่ะ
อืม
ให้เข้ามาตรวจสอบรถทุกคันเลยนะ
ครับ
ว่านำเข้าถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะ
ก็ถ้าดูเนี่ย ถ้าไปดูในข้อกฎหมายเนี่ย ถ้าสมมุติว่า โอเค ถ้ามันเข้าข่ายความผิดจนพิสูจน์ว่ามีการเจตนาที่จะหลบเลี่ยงภาษีนะฮะ
โอ้
ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเดี๋ยวจะรับเป็นคดีพิเศษ เพราะคาดว่ามูลค่าเนี่ยมันจะมากกว่า
อืม
สามสิบ ล้านบาทนะคุณวนา
โอ้โฮ เหรอคะ
นะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณอย่างน้อยคือ หนึ่ง ปี เพราะว่ารถเนี่ยมันมีจำนวนคือแบบอย่างที่เห็นเลย
อือๆ
คือมันหลักเท่าไหร่อ่ะ พันคันได้ใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็ต้องเรียกเจ้าของเดิมเนี่ย คือเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ เอ่อ ตัวแทนเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยแบบนี้ว่าสาเหตุที่คือต้องประสานให้ ดี เอส ไอ เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ ก็เพราะว่าคือต้องการให้นำรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบดำเนินการให้มันถูกต้อง
ค่ะ
เพื่อที่จะนำพื้นที่ที่มีสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายเนี่ยไปดำเนินธุร-
ค่ะ
อ่า ดำเนินทางธุรกิจ
ดำเนินการทางธุรกิจอืม
ใช่ใช่โดยทางเจ้าของโกดังคนเก่าเนี่ยเป็นลูกหนี้
ค่ะ
กับเจ้าของคนใหม่
ค่ะ
นะฮะ แต่ผิดชำระหนี้จนนำไปสู่การฟ้องร้องแล้วก็จดจำนองที่ดินเนี่ยแหละ แต่ไม่ทราบเบื้องหลังนะฮะว่าของการประกอบกิจการเนี่ยสาเหตุที่ประสานให้
ค่ะ
ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
ต้องการให้นำรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยขอให้ไปตรวจสอบดำเนินการให้มันถูกต้อง
เออ
เพื่อที่จะนำพื้นที่ที่มีสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายเนี่ย
อืม
ไปดำเนินการทางธุรกิจต่อไป
ก็เข้าใจว่าเจ้าของใหม่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยู่ในโกดัง
ใช่
รู้แต่ว่า อา มันเป็นโฉนดแปลงนี้แหละ ใช่ไหม
ใช่
พื้นที่นี้แหละที่รวมกว่า สิบหก ไร่เนี่ยนะคะ
ครับอืม
แต่พอมาดูแล้ว อ้าว
แล้วก็ไปดูแบบ
รถ
เออ มันก็มีรถ
โอ้โฮเป็นแบบ โกดัง โอ้โฮ รถแบบเยอะมากเลยอะ มีแทบทุกยี่ห้อเลย แล้ว
ใช่
อันนี้นะ เอาจริง ๆ นะดูแล้วมันก็ไม่รู้สิ
ครับ
รถเก่า ๆ รถแปลก ๆ อะไรอย่างเงี้ย บ คือบางทีรถบางคันน่ะ ถ้าดูจากในภาพแล้วอะ
ครับ
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้นตา อะไรอย่างงี้ไง
อืม
อันนี้เราก็ดูของเรานะ แต่เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปไง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า
จริงครับ
เจ้าหน้าที่เขาต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าอุ๊ย
ใช่ ถูกต้อง
มาเป็นอะไรยังไงถ้าถูก
ขอไปดูที่มาที่ไปก่อน
ต ถ้าถูกต้องก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ๆก็
เออก็งงเหมือนกันนะ
ก็อย่างที่ทาง ดี เอส ไอ บอกแหละ ก็ให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
นะฮะ ก็เดี๋ยวเรียกทางเจ้าของเดิมเนี่ย คุณก็ต้องเข้ามาให้ข้อมูลหน่อยว่าไอ้รถที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีนึงเพื่อความถูกต้องทุกสิ่งอย่างไปนะฮะ
ใช่ เออ
เออ เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกัน โอ้โห เป็นซากแบบ อื้อฮือ พันคันได้นะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอะ
อืม
มีทั้งรถที่อาจจะเราเห็นว่า เออ มันก็ดูสมบูรณ์นะ
ครับ
กับชิ้นส่วนที่มันแบบเหมือนถูกถอดออกมา อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ยังไงซึ่ง
อืม ครับ
ก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นจุดที่ไปพักอู่ซ่อมรถ หรืออะไรอย่างงี้เปล่า ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย บอกไม่ได้เลย
ใช่ อืม นะฮะ
ใช่ไหม ต้องตรวจสอบอย่างเดียว
ถูกต้องนะครับ
อืม นะ